สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มาโหมดของเรื่องของ iPhone นะครับ ใครอัปเดต iOS 16 น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่ามันสามารถตัดพื้นหลังได้นะครับ เอาไปวางในพวกโน้ตนะครับ พวก ไอ จี ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากจะลากมาใน PicsArt มันไม่ได้ว่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดู กดค้างนะครับ แล้วก็ดึงไป ดึงไปแอป PicsArt อย่างเงี้ย ผมวางนะ ไม่ติดครับ ผมพยายามหลายรอบแล้วมันไม่ติดนะครับ ทีนี้ก็มาหาวิธีมากมายนะครับ แล้วก็มาได้ข้อสรุปแบบนี้ครับเพื่อนๆ ก็คือมันได้สองแบบนะ ที่ผมลองมั่วดูนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ย เราก็แตะให้มันคัดลอกก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่แชร์นะครับ มันจะมีคัดลอกกับแชร์ใช่ปะทีนี้ลองลองแชร์นะครับ คือคัดลอกก็ได้ แล้วก็พอมันไม่สามารถเอาไปวางใน PicsArt ได้ไง ทีนี้ต้องไปแชร์ครับ แชร์เนี่ยมันจะมีคำสั่งตรงนี้ครับ บันทึกภาพเห็นปะเอ้ยมันบันทึกได้เว้ย บันทึกเป็นเป็น พี เอ็น จี ได้ อ่ะเดี๋ยวไปดู มันบันทึกเป็น พี เอ็น จี นะครับ อ่ะแล้วเห็นไหม เราก็สามารถเอาไปเปิดใน PicsArt ได้แล้ว เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู เนี่ยเปิดได้แล้วเพื่อนๆ เปิดได้แล้ว เอาไปแต่งได้แล้วเนี่ย เอาไปแต่งได้แล้ว เดี๋ยวลองแต่งให้ดูนะครับ เนี่ยทุกคนเห็นไหม ลองแต่งแล้วใช้ได้นะ ตัดดีเลยเพื่อนๆเนี่ย ตัดใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาลองตกแต่งดูนะ เฮ้ยมันใช้ได้เพื่อนๆ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ อีกวิธีหนึ่งก็คล้ายๆกันนะครับ แตะค้างก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่แชร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับ มันก็จะมีเปิดแอปนะครับ เพื่อนๆก็เลือกเปิดไปที่ PicsArt อย่างเงี้ย เปิดไปที่ PicsArt นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเซฟลงเครื่องไง กดนำเข้าไปได้เลยนะครับ ใครขี้เกียจเซฟลงเครื่องก็กดนำเข้าก็ได้เหมือนกัน ก็ไปแต่งนะครับ โอเค ง่ายๆ ไปลองทำดูจ้า จุ๊บๆ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ ใครอยาก support นะครับ ใครอยากสนับสนุนช่องนะครับ ก็กดเข้าไปครับ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ หรือว่าสมัครพวกบัตรเครดิตอะไรก็ได้นะครับ ผมจะแปะไว้ที่ description นะครับ ถ้าเป็น YouTube Short เนี่ยจะอยู่ตรง สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นคำอธิบายนะครับ หรือว่าที่คอมเมนต์ก็มีครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกมาเลยนะฮะ อยากได้สินค้าตัวไหนนะครับ หรือไม่ก็บัตรเครดิตก็ได้นะครับ ใครอยากหาบัตรเครดิตก็มีหลายแบรนด์นะครับ ลองดูนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ บ๊ายบายทุกคน เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องของผมง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับ เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเครือข่ายเว็บไซต์พันธมิตรของผมนะครับ